สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่1/5ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูยังอยู่ในบทที่ 5 ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ลาไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะคุณครูขอชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ วันนี้ด้านความรู้เด็กๆจะต้องเข้าใจความหมายของคำในบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ลาไปโรงเรียนนะคะ ด้านทักษะกระบวนการจะต้องอ่านและเขียนนะคะคำในบทอ่านคล่องร้องเล่นได้นะคะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ เด็กๆจะต้องมีมารยาทในการอ่านนะคะ ต้องตั้งใจอ่านอยู่ที่บ้านนะคะ ฉะนั้นนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปฟังบทเรียนนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น และเพลงลากันไปโรงเรียนนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆคะไปฟังกันเลยค่ะ
ลากันไปโรงเรียน
ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
จากบทร้องเล่นที่น้องๆได้ยิน เราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
เรามาดูกันนะคะ ว่าคำศัพท์ในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากคำแรกคือ โรงเรียน หมายถึง สถานที่ศึกษา เล่าเรียน ต่อมาคือ หิ้ว หมายถึง จับ หรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้ กระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ และคำสุดท้าย โบกมือ หมายถึง แกว่งมือไปมาทำสัญญาณ เรามาลองกันอีกครั้งนะคะ
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ร่วมด้วยช่วยคิด
นักเรียนคิดว่าเรื่องลากันไปโรงเรียนให้ข้อคิดอย่างไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องลากันไปโรงเรียน การทักทายและการเรียนรู้มิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ เห็นได้จากการที่ใบโบกกับใบบัว เดินไปส่งภูผาที่โรงเรียน ใบโบกหิ้วปิ่นโต ใบบัวหิ้วกระเป๋า
ช่วงฉายเดี่ยวตอน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า ไว้มาสนุกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลาลาลาผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ผู้พาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลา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 ลาลาลา
ลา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 
ผู้พาเดินหน้า
ผู้พาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลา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 ลาลาลา
ลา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 
ลาลาลา
ลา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 
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะเพลงลาไปโรงเรียนใช่ไหมคะร้องกันได้หรือเปล่าคะลองร้องตามกันดูนะคะเด็กๆคะแต่นะคะลำดับต่อไปนะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปดูบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะซึ่งนะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนของเด็กๆนะคะลากันไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวลองมาอ่านพร้อมๆกันนะคะว่าเขาจะเขียนว่ายังไงอ่านว่ายังไงนะคะ ลองดูที่ เลเซอร์ที่คุณครูชี้นะคะรอบแรกคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนแล้วรอบที่2เด็กๆค่อยอ่านตามนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไป โรงเรียน ช้างหิ้ว ปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน อีกหนึ่งรอบอ่านตามช้าๆนะคะเนาะ ลากันไป โรงเรียน ภูผา เดิน หน้า ช้างน้อย ตามหลัง น่ารัก น่าชัง จะไป โรงเรียน ช้างหิ้ว ปิ่นโต กระเป๋า เครื่องเขียน มาถึง โรงเรียน โบกมือ ลากัน นี่นะคะในบทอ่านคล่องร้องเล่นเปิดหนังสือดูได้เลยนะคะสามารถกดหยุดและเปิดหนังสือหาได้เลยอยู่ในบทที่5นะคะเด็กๆคะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะเราลองมาดูทักษะภาษากันบ้างนะคะทักษะภาษาจะอยู่ในหน้าที่78นะคะวันนี้หน้า7กับหน้า78กับ79ในข้อที่8กับข้อที่9เรามาดูหน้า78ข้อที่8กันก่อนนะคะอ่านโจทย์ตามคุณครูนะ อ่านแผนภาพความคิด แล้วเขียนเป็นคำที่เด็กๆเห็นอยู่ในหน้า78นี้นะคะจะเป็นแผนภาพความคิดนะคะเนาะ ลองดูเต็มหน้านะคะอันนี้คือเต็มหน้าเลยนะคะเป็นแผนภาพความคิดนะคะมีเด็กผู้ชายแล้วก็มีรูปอีก4รูปใช่ไหมและเขาเขียนเอาไว้ว่า ภูผาโบกมือให้ โบกมือให้ใครบ้างจากภาพ รูปที่หนึ่งเป็นช้างถือปิ่นโตแสดงว่าช้างตัวนี้ชื่อใบ อะไร ใบโบกนั่นเองนะคะ ใบบอไอใบก่อนใช่ไหมคะคุณครูเขียนผิดแล้วเนาะ บอไอใบสระไอไม้ม้วนนะคะบอไอใบ ส่วนคำว่าโบกก็ บอโอกอ โบกนี่ตัวนี้คือใบโบกนะพอหิ้วปิ่นโตสังเกตเลยและที่สำคัญห้อยกระดึงด้วยนี่นะคะ ต่อไป ภูผาโบกมือให้สัตว์ตัวนี้ชื่ออะไรหิ้วกระเป๋าอ่ะ ห้อยกระพวนด้วยค่ะ ตัวอะไรห้อยให้ถือใบกระเป๋าให้คะ ในเรื่อง ใบบัวใช่ไหมบอไอใบ บออัวบัวเหมือนกันเลยนะคะ บออัวบัวเหมือนกันเลยสระอัวนะคะวอแหวนเนาะ ต่อไป ภูผาโบกมือให้ใครเนี่ยสองรูปเนี่ยมันอยู่ในบทที่หนึ่งอ่ะ ใครคะเป็นอะไรกับภูผาคะ เป็น พ่อใช่ไหมกับใครคะแม่พ่อเขียนว่าพออพอไม้เอก พ่อ แม่เขียนยังไง มอแอแม่ ไม้เอก แม่ ใช่ไหมคะ นะคะนี่เขียนสวยๆนะคะ ต่อไปภูผาโบกมือให้ใครยืนกันตั้ง3คนน่ะ รูปนี้จะมีบทในเรื่องอะไร เพื่อนกันใช่ไหมเขาเป็นใครกัน โบกมือให้เพื่อนเพื่อนเขียนยังไง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน สระเอือคือสระเอก่อนใช่ไหม พอพานพอเอือสระอือ ใช่ไหมคะ ออ่าง พอเอือนอ เพื่อนและอย่าลืมไม้อะไร ไม้เอกเพื่อน นี่นะคะหน้า78เสร็จแล้ว ต่อไปลงไปหน้า79ข้อ9มีอยู่3บรรทัดเองทำถึงข้อที่9นะคะวันนี้ ข้อที่9โจทย์เขาบอกว่าเรียงคำให้เป็นประโยค อย่าลืมว่าประโยคต้องมีประธานมีกริยาและมีกรรมใช่ไหม คำแรกเขาสลับกันมาหมดเลย เขา มีคำว่า เดิน ภูผา โรงเรียน ไป เรียงใหม่เป็นอะไรคะ ข้อที่1น่าจะเป็นคำว่า ภูผาใช่ไหมครูขออย่าเขียนตัวเลขนะก่อนนะภูผา เดินเลข2ไปเลข3ใช่ไหม4โรงเรียนนี่บางคนเขาจะเขียนตัวเลขก่อนและเอาเลข1มาเขียนเลย ภูผาใช่ไหมคะเขียนด้านล่างเลยเนาะ เด็กๆก็ใช้ดินสอเขียนเลยนะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ นะคะ ภูผาเขียนสวยๆนะคะ ภูผา เดินใช่ไหมขยับมานิดนึงหรือจะเขียนชิดกันก็ได้นะคะ เดินแต่ถ้าเขียนห่างกันเนี่ยเด็กๆจะได้รู้ว่าคำนั้นอ่านว่ายังไงเนาะเพราะยังเล็กอยู่นะคะ ไป นะคะแต่ถ้าเป็นพี่ป.2 เขาจะเขียนชิดกันเลยแยกได้แล้วว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็นกริยาอันไหนเป็นกรรม เดินไปไหน เดินไปโรงเรียนนั่นเองนะคะเดินไปโรงเรียนนะคะ ภูผาเป็นประธาน เดินไปเป็นกริยา โรงเรียนเป็นกรรม นะคะเด็กๆคะ เหลืออีก2ข้อคุณครูจะให้เด็กๆคิดเองนะเดี๋ยวจะอ่านโจทย์ให้ฟัง โบกหู ให้ ภูผา ช้างน้อย โบกหูให้ภูผาช้างน้อยเรียงใหม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ ไม่ตอบนะให้เรียงเองนะคะ เดี๋ยวจะมีข้อสอบให้เรียงประโยคนะคะ ต่อไป ช้างน้อยโบกมือ ภูผาให้ โบกมือน่าจะเป็นคนเนาะมันต้องคนมาก่อนสิแล้วใครเป็นคนน่ะ นะคะลองคิดดูนะ คะอีก2ข้อให้เด็กๆคิดเองและทำเองนะคุณครูจะมาตรวจที่โรงเรียนนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เหลือให้เด็กๆเคลียร์แบบฝึกหัดให้เสร็จใครค้างหน้าไหนนะคะยังไม่ได้ทำทำให้เรียบร้อยไม่เข้าใจย้อนดูคลิปต่างๆที่คุณครูส่งให้ในโน้ตได้เลยหรือจะเข้าไปช่อง YouTube ของคุณครูวิชุดา สารีอินทร์นะคะแล้วย้อนดูก็ได้นะคะในนั้นจะมีของป.2 ป.3 ดูด้วยเด็กๆดูของป.1 นะคะตามหัวข้อที่เราเรียนในแต่ละวันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะคะขอบใจเด็กๆที่ตั้งใจเรียนและผู้ปกครองทุกท่านที่ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆคะอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ